ดีจ้า สวัสดีจ้า ป้าคนเดิมจ้านะ พอดีป้าเพิ่งจะปิดคิวรอบบ่ายนะ แล้วก็คนล่าสุดเนี่ยนะ คุณผู้ชายคนหนุ่มๆนะ ป้าก็ถามเขาบอกว่า สวัสดีจ้า จะให้หนูบริการแบบไหนดีจ๊ะ เขาก็บอกว่าชอบเย็ดเข้ ป้าก็บอกงั้นคุณมาถูกทางนะ ถ้าคุณชอบเย็ดเข้เย็ดเหี้ย ป้าเนี่ย <laughs> หนูเนี่ยแหละหน้าเหี้ยหน้าเข้ไม่มีอีกแล้วนะในตรงเนี้ยนะ เออ แล้วป้าก็บอก <laughs> ว่าจะให้หนูเพิ่มหนูเติมตรงไหนอ่ะ บอกได้นะ เดี๋ยวหนูเติมให้เพิ่มให้ได้นะ เนี่ย ป้าเพิ่งป้าเสร็จแล้วป้าต้องรีบกลับนะ เพราะว่ากลิ่นน้ำหอมมันแรงอะป้าต้องกลับบ้านไปเติมพลังนะ เปลี่ยนชุดอะไรนะ เดี๋ยวคืนนี้ทำรอบทำแต้มต่อไม่ทันนะจ๊ะ